ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำเบ็ด Heaven's Rod นะครับก็ สำหรับเบ็ด Heaven's Rod นะครับ ก็ จะอยู่ตรงเกาะใหม่นะเป็นเบ็ดที่ตอนนี้ก็ราคาน่าจะแพงที่สุดใน อัปเดตนี้แล้วนะ ก็ ให้ทุกคนมาตรงเกาะใหม่นะครับก็ทุกคน น่าจะมาเป็นแล้วแหละ แล้วก็ให้ทุกคนไต่ขึ้นมา ตรงจุด save ที่2อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็ อย่างแรกนะครับทุกสิ่งที่คนต้องมีก็คือ pickaxe นะครับ ก็คือตรงนี้ ราคา 5,000 เดี๋ยวผมซื้อไปแล้วแหละนี่ของผม นี่ pickaxe นะครับ โอเค เมื่อทุกคนซื้อ pickaxe มาแล้วนะครับ ก็ มันจะมีหินนะครับสีน้ำเงินมั้งข้างล่าง ที่เราต้องไปขุดนะครับแต่ว่า ถ้าเราขึ้นมาซื้อ pickaxe ก่อนอ่ะให้เราเดินมาทางนี้ครับมันจะมีถ้ำตรงนี้ เดินตรงไปครับ โอเคผมเอาดิก่อน เดินตรงมานะครับจึ๊บจึ๊บ ทุกคนต้องมาขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ไปข้างหลังครับ ชึบ นี่ ให้มาคุยกับคนนี้นะ กด E คุยไปเลยครับ คุยไปเรื่อยๆเลย นี่แล้วเขาจะให้หินสีหินเขียวมาเลยเฮ้ย หินสีเขียวนี่เป็นไรเนี่ย <laughs> หินสีเขียวมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ให้เราลงไปข้างล่างนะครับ ก็คือตอนนี้ผมไปถึง ข้างบนสูงสุดแล้วแหละ กว่าจะขึ้นไปได้ก็ ผมขึ้นไปก่อนอัปเดตอีกมั้ง ที่มันจะรีอะไร ที่เขาจะทำอะไรสักอย่างมั้ง เดี๋ยวเป็นทางขึ้นอ่ะก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บบินมา ก็สำหรับ คริสตัลนะครับหรือว่าหินอ่ะ ก็หาสีเขียวสีเหลืองกับ อะไรอะ สีเขียวสีเหลือง สีฟ้าน่าจะหาง่ายอยู่ครับ นี่ก็ ทุกคนเดินมาทุกคนน่าจะเห็นอ่ะเนี่ยเดินมาทางนี้มันจะมีเต็นท์สีเหลืองตรงนี้ครับ เต็นท์สีเหลืองตรงนี้เลี้ยวขวาเอาไปครับ เลี้ยวขวามาเลย แล้วก็มีถังออกซิเจนให้เติมตรงนี้ เนี่ย ตอนแรกก็ตรงนี้มันจะมี เราจะขุดไม่ได้นะ ทุกคนต้องไปซื้อ pickaxe ก่อนที่ผมบอกอ่ะ ก็มาขุดตรงนี้ครับประมาณ10ครั้งอ่ะ กดประมาณ10ครั้งก็ได้ละ ก็เก็บไปครับ ปึ๊บ โอเค นี่ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นสีเหลืองนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบัฟไปข้างบนนะ บัฟไปข้างบน ปึ๊บ ก็สำหรับข้างบนนะ ใครขึ้นมาถึงนะครับ จะมี glider ตัวใหม่นะครับ Advanced Glider ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทาง Advanced อีกอันหนึ่งตรงนี้ แล้วก็จะมีเสื้อแขนยาวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แต่ว่าจุดที่2ก็ได้ เอ้ย 3 สิ จุด save ที่3ก็น่าจะมีเหมือนกันครับ ต่อไปจะเป็นคริสตัลสีเหลืองนะครับ คริสตัลสีเหลืองนะ ทุกคนต้องมีโทเทมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อโทเทมก่อน จึ๊บ โทเทมอยู่ตรงไหนนะ ขอดูก่อน น่าจะฝั่งโน้นนะ หรือเปล่า ใช่ใช่ น่าจะฝั่งโน้นนะครับ ตรงที่ทำเบ็ด 2 คนนะครับ แถวๆนั้นเลย แต่ว่ามันต้องเลยมาอีก เดี๋ยวผมพาไป จะเริ่มจากตรงนั้นนะ จึ๊บ ก็ไกลเดินนี่ก็ดีมากครับ ใช้ในการเดินทางได้แบบ สุดยอดเลย อันนี้จะเป็นคริสตัลสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหานะครับ มันต้องไปทำ quest ต่างๆอีกนะครับ ตรงนี้ จุดตรงไหนอ่ะ ผมหาจุดทำเบ็ดไม่เจอ ตัวนี้ป่ะ ใช่ไหม ตรงนี้ก็มีคันโยกนะ ทำเบ็ดตรงไหนนะ อ๋อ นี่ไง แหม สายตาอันเฉียบคม ปึ๊บ จุ๊บ ก็ตรงนี้นะครับ จึ๊บ จุดทำเบ็ดจะอยู่ตรงนี้นะ จุดทำเบ็ด2คนให้ทุกคนเดินขึ้นมาครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะ เดินมาตรงนี้ ตรงหลังหินตรงเนี้ย มันจะมีโทเทม เอ้ย อ้อมนี้ก็ได้ อ้อมนี้ก็ได้ สองให้ครับ เดินมาข้างหลังนะ นี่จะมีโทเทมซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ราคา 150,000 บาท เนี่ยผมจะซื้อมาให้ดูเลย ขออนุญาตเก็บ pickaxe ก่อนนะ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็เมื่อทุกคนได้โทเทมมานะครับ ให้ทุกคนเดินมาทางนี้ ตามผมมาเลย ชึบ มาตรงนี้ ผมจะไม่พยายามแบบว่าตัด จุดสำคัญสำคัญไปนะ แต่ทุกคนไม่รู้อะ นี่มันจะมี ต้นไม้ตรงนั้นอะอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้ทุกคนโดดไปครับ ใช้ glider โดดมา ปึ๊บ จึ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใช้โทเทมเลยครับ ปึ้ม เนี่ยแล้วจะมี คริสตัลสีเหลืองออกมาครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็จะมี โคตรของโคตรหิมะตกลงมาด้วยนะครับระวังด้วยนะ <laughs> เมื่อเราใช้โทเทมนี้ ก็สำหรับคริสตัลสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะ เป็นอีกคลิปนึงนะครับที่ผมไปตามหากับน้องในดิสนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ครับก็สำหรับปุ่มแรกนะครับก็จะอยู่ตรงเกาะแรกเลยวูดนะครับ ก็ทุกคนอยู่หน้าเกาะนะ ปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ ตอนแรกจะเป็นสีแดงอยู่นะครับถ้าทุกคนกด E ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ ก็เกาะต่อไปนะครับ สเปน โรดลิสเบย์ นะครับ ทุกคนมาถึงนะครับเฮ้ยเรือแรงเกินไป มาถึงนะครับเดินขึ้นมานะครับ จะมีตรงรับ quest นะครับตรง quest ตรงนี้ แล้วก็มี คนนั่งตรงนี้ ก็ให้คนเดินมาครับ ตรงนี้นะ หลังท่อนไม้เนี่ยตรงนี้จะเป็นปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เอาให้ทุกคนกดไปนะครับ โอเคครับ
เกาะอะไรวะ เกาะอ๋อใช่ Forsaken
กี่เกาะมันมีกี่เกาะเนี่ยมีกี่จุด
อีกสามจุด
มี5เหรอมี 5จุดมี5จุดใช่ปะ
ไม่ก็ น่าจะหกไม่ก็ห้านั่นแหละลืม อุ้ยอุ้ย พอดีเลย ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเจอปุ่มเลยอยู่ตรงเสา
ข้างบนนี่เหรอ
เลย
อ๋อนี่ไง
ตรงเสา
เห็นละ โอเคเขียวแล้วไป นี่ได้ต้องซื้อด้วย
แพง โคตรแพงอ่ะ เกมกินตังค์ว่ะ
มันรวยกันไปพวกนั้นอ่ะ พวกบ้ามันรวยกันไปแม่งคนจนนะกูทำอะไรไม่ได้เลย แม่งพวกบ้า
อุ้ยขึ้นผิดทาง ขึ้นฝั่งนี้พี่ขึ้นฝั่งนี้
เนี่ย
เลยขึ้นไปเลยตรงนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
น้ำแข็งเลยขึ้นไปเลย
Upper Snow Cap
เนี่ยอยู่หลังเสาไฟฟ้าเนี่ย
โอ้โห เขียวแล้ว เจอจุดสุดท้ายเหรอ
ขอซ้าย
ก็โบราณเหรอ
Yes sir
อันนี้พี่ซื้อแล้วเบสตัวเนี้ย
สตูนล็อต3,000เบ็ดสะสม
ใช่ครบละไปไหนต่อทีนี้
ใช่
โอ้โห
อ๋อ
ลำบากลำบน
พี่
เธอจึงไปหาคนดีกว่า
พี่ เวลาพี่จะซื้อโรเดียมพี่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย มันจะเป็นตรงสะพานอะสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
แป๊บนึง
อืมโอเคโอเค
เดี๋ยวค่อยบอกตอนไปเดี๋ยวพี่จำไม่ได้เหมือนเดิม
ขอรับ
ไปข้างหลังใช่ไหม
ไม่ใช่
ข้างหลังข้างหลัง
เห็น NPC ไหม
ไหนอะ
มันจะมี NPC อยู่
นั่งอยู่ข้างๆไอ้แท่นหินเนี่ย
ข้างๆหรือข้างหลังนั่นแหละ
ข้างๆเลยเนี่ย
ข้าง
มุดแดงๆเนี่ยเห็นตัวเดียวเนี่ย
ๆใช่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 คุยคุยเลย
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว โอเค 250,000
แพง
ยัดเลย ยัดเลยแล้วกัน
<laughs> ยัดเลยไม่ต้องถือหินก็ได้นะพี่ใส่ใส่ไปเลย
เหรอ ถือดีกว่าจะได้ดูดี
ถือไปก็ไม่มีคัสซีนก็มีแต่ สั่นเฉย
เอา โอเค สั่นสั่นละสั่นละ ก็เมื่อทุกคนใส่หินครบนะครับคริสตัลก็จะเป็นสีอย่างนี้นะแสบตานิดนึงนะครับ นี่นะครับก็ประตูด้านล่างก็จะเปิดออกนะครับ เชฟ นี่ทุกคนโดดออกมาตรงนี้เลยเดินมาข้างหลังเลย ปึ๊บ แล้วลงไปทางนี้ แล้วก็จะมีถ้ำ เหมือนเกาะไอ้โบราณนะครับ นี่ลงไปเลย ชึบ แล้วก็จะมีเบ็ด ตรงนี้ ราคาแบบ แพงมาก 1,750,000 ประมาณภารกิจเนี่ยต้องเตรียมตังประมาณ 2M อะครับ อย่างน้อยอะอย่างต่ำอะ อย่างต่ำต้อง 2M ขึ้นอะ อ่ะ ผมตก อยู่ที่เดิม ก็สำหรับเบ็ดนี้นะครับ ล่อเหยื่อเขาจะเป็น 27% luck 225% แล้วก็ control 0.2 นะครับ Resilience 30% นะครับ แล้วก็ Max Kilo นะครับ จะอยู่ที่ Infinity นะครับ ก็Enchant ก็อยู่ที่คนจะใช้ครับ แต่ผมใช้เป็น Resilience นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มาบอกจุดแล้วก็วิธีการหานะครับ สำหรับคริสตัลนะครับ ที่จะเปิดประตูตรงนี้ นะครับ เพื่อซื้อเบ็ด Heaven Rod นะครับ ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ